ถ้าเขาจะมาแก้บนหลวงพ่อประทานพรหรือบนอะไรไว้เขาก็ได้อย่างสมใจนะ
ศักดิ์สิทธิ์ค่ะพระประธานพรขอ
อ๋อ
จ้ะ
พรได้ตามที่เราขอขอให้เราตั้งจิตให้มั่น
นั่นน่ะองค์ใหญ่
สร้างมานานยังวันนี้
โอ้โหหนูยังไม่
นานมาก
ตั้งแต่
เกิดเลยอะ
นานมาก
รุ่นป้ารุ่นยายยังไม่เกิดรุ่นมั้ง
หนู 64 แล้วอะ
นานแล้ว
ไม่รู้จะโตมาก็
โตมาก็ได้ยินแล้วจ้ะน่าจะนานมาก
เกิดมาก็เห็นแล้ว
ตรงนี้ก็เป็นพระธาตุก็เห็นพระท่านบอกว่า9 เมตร นี่ทำแบบ พระธาตุพวกแถวอีสานเลยนะ ตรงนั้นก็ทำแบบคล้ายๆ พระธาตุอินแขวนเลย คล้ายๆกัน ก็ตรงนี้ฮะวัดเขาพระคิดว่าเอารถขึ้นได้แต่ว่ามันต้องขึ้น เดินขึ้นบันไดตรงนี้ฮะ ดูแล้วก็ชันพอสมควรข้างบนก็จะมีทางป่าเลไลอยู่ ขึ้นเนี่ย ดูแล้วก็ ชันพอสมควรเลย งานนี้ขึ้นเขาอีกแล้วครับ แหมเป็นของที่ผม ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะว่ามัน เดินมากก็แข้งขาก็แย่เหมือนกัน ชันแล้วเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> สำหรับที่นี่ จนจะถึงแล้วครับ ดูมุมนี้ของทางป่าเลไล พอขึ้นมาแล้วมันก็รู้สึกว่าโอเคนะมันก็ได้ดม ชมวิวหันลงกลับไปดูด้านล่างโอ้โหแบบ เสียวูบวาบเหมือนกัน แม่ คนนี่ถ้าแบบว่าไม่เคยขึ้นอย่างนี้นี่ก็แบบ อาจจะมีเสียวครับ เดินขึ้นก็ใกล้จะถึงแล้ว แต่ดูแล้วก็ยังไม่เรียบร้อยนะ ยังมีพวกเศษอิฐเศษอะไรพวกนี้กองอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงมีราวกันตกโอ้โหแบบ แหมคนโรคกลัวความสูงนี่ลำบากเหมือนกันเนี่ยแต่ว่ามองเห็นทิวทัศน์วิวทิวทัศน์ ตรงนั้นก็เป็นรางรถไฟมีสะพาน ข้ามรางรถไฟนะครับ มีปล่อง โรงสีเก่าสมัยก่อน โอ้โหวิวแบบใช้ได้เลยฮะ หันมาดูบริเวณแถวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อปางป่าเลไลฮะหันไปทางทิศตะวันออก สวยงามเลยฮะ คือการจะมาสร้างพระบนเขานี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะการแค่ขนวัสดุขึ้นมานี่ก็เหนื่อย เดินมาเฉยๆนี่ยังเหนื่อยแล้วไม่ต้องพูดถึงการสร้างหรอกฮะ ครับพระปางป่าเลไลครับ สังเกตถ้ามือหนึ่งก็จะแบ อ้าวไม่ใช่ปางป่าเลไลเป็นปางประทานพรครับผมพูดผิด เพราะว่า เป็นปางห้อยพระบาทนี่ มองเผินๆนึกว่าปางป่าเลไลโทษทีครับ มาทางด้านหลังนี่ก็ มีอะไรอยู่บ้างนิดหน่อยครับก็เป็นโขดหินแล้วก็จะมี เจดีย์อะไรสักอย่างเนี่ยนะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเจดีย์ที่บรรจุอธิธาตุ ท่านใดไว้หรือเปล่าฮะ ตรงนี้ก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์อีกฝั่งหนึ่งโอ้โหเห็นท้องนา ข้างบนนั้นเขาแล้วผมไม่ทราบนั้นเขาอะไรนะ ก็สวยงามครับพอขึ้นมาแล้วมันก็หายเหนื่อยฮะตอนเดินให้มันเหนื่อย ตรงนี้ก็จะมี พุทธรูปปูนปั้นปางบำเพ็ญทุกขกริยาครับผม ปางทรมานกายฮะ น่าจะทำด้วย ปูนซีเมนต์ละ ยุคใหม่ๆ ตรงนี้ก็จะมี เหมือนเป็น รอยพุทธบาทจำลอง ตรงนี้ก็ มีคล้ายๆ เหมือนเป็นกังสดาลหรืออะไรเนี่ยโอ้โหมีเสียงอยู่ตลอดเวลาเลยฟังเสียงดูฮะ อาศัยลมในการที่จะ ขยับทำให้เกิดเสียง ตรงนี้ก็เป็นพวกโขดหินแล้วฮะ บริเวณนี้ ตรงด้านหลังสุดตรงนี้นี่ ผมมาแบบนักสำรวจเลยนะเนี่ย ก็จะมี ศาลาประดิษฐานพุทธรูปปางมารวิชัยนะฮะ ก็สร้างกันขึ้นมาใหม่แล้วครับ นี่ฮะ พุทธรูปก็ไม่ทราบหลวงพ่อ ไม่ทราบชื่อฮะ อันนี้ก็เป็นศาลาแบบค่อนข้างจะแบบ ผุพังนะฮะ ตรงนั้นก็จะมีพุทธรูปอีกเหมือนกัน เป็นพระนอนอยู่ คือผมว่าเขาก็สร้างมาหลายปีแต่ว่าสร้างไม่เสร็จนะ ก็หลายส่วนก็รกร้างว่างเปล่าอยู่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นพระนอน ตรงนั้นก็จะมีพุทธรูปอยู่ ครับตรงนี้ก็จะเป็นป่า มันก็ได้อารมณ์อีกอย่างฮะ อาจจะไม่สวยงามแต่ว่าได้อารมณ์อีกอย่าง หันกลับมาดูมุมนี้ครับโอ้โหสวยงามครับ วัดเขาพระนี่ก็โอ้โหเป็นวัดที่แบบดูก็ไม่ค่อยมีผู้คนนะแต่ว่าพอขึ้นมาบนยอดเขานี่แล้วก็ค่อนข้างจะสวยงามครับผมก็ ว่างๆใครมาพิจิตรก็ลองแวะขึ้นมาครับทดสอบความอดทนนิดหนึ่งในการเดินขึ้นเขาแต่ว่าไม่ไกลเท่าไหร่มานมัสการหลวงพ่อประทานพรครับผม